สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยครับหรือคปภ.ด้านหลังผมเนี่ยครับคือศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทด้านการประกันภัย ผมมาในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ กลุ่ม ผู้ประกอบการนะครับ ตุกตุกหรือว่าสามล้อนะครับ รับจ้าง ได้รับความเดือดร้อนนะครับหลังจากที่ ถูกยกเลิกประกันภัย และก็ถูกยกเลิกแบบไม่มีสาเหตุ ก่อนหน้านี้ครับทางกลุ่ม ของตุ๊กตุ๊กนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนกว่า สองพัน คนเนี่ยครับซึ่ง ได้ส่งตัวแทนมาที่ คปภ.แห่งนี้เพื่อที่จะมายื่นร้องขอความเป็นธรรม แต่เรื่องกลับเงียบในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ กลุ่มตัวแทนนะครับกว่า สิบ คนเดินทางมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาทวงถามความคืบหน้านะครับว่าเรื่องราวหลังจากที่ได้ร้องเรียนขอความเป็นธรรมไปแล้ว ถึงไหนนะครับและก็หลังจากนี้ครับ จะมีการประชุมไกล่เกลี่ยเพราะว่าวันนี้ทราบว่านะครับว่ามีในส่วนของตัวแทนของประกันที่เคยได้ทำไว้ครับมา พูดคุยแล้วก็ไกล่เกลี่ยเจรจากันจะเป็นแบบไหนอย่างไรไปติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าววันนี้เป็นยังไงบ้างอ้าวอ้าวเริ่มจาก อ่า
ครับผมสวัสดีครับเอ่อ พวกกับผมชาว ตุกตุกสหกรณ์สำล้อนะครับ ได้มารวมตัวกันร้องเรียนที่คปภ.นะครับวันนี้คปภ.ได้นัดหมายให้มาเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับ โดยได้เชิญตัวแทนของบริษัทสตาร์มานะครับแต่ตอนนี้ขณะนี้เรายังไม่ได้เรียก ไม่ได้เรียกถูกเรียกตัวให้เข้าไปเจรจาอยู่นะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผลการเจรจายังไงแล้วจะแจ้งให้ สมาชิกสำล้อทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะนี้พวกเราได้มารวมตัวกันทั้งหมดสามสหกรณ์นะครับกับพวกสมาชิกผู้เจ้าของรถผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับได้มารอฟังคำตอบจากทางคปภ.ครับว่าจะชี้แจงช่วยเหลือสมาชิกประชาชนอย่างพวกเราได้ยังไงครับผม
ตอนนี้เรามากันทั้งหมดกี่ท่านกี่คน
ประมาณสิบห้าท่านครับ
สิบห้าท่าน
ครับผม
แต่ผู้ที่เดือดร้อนจริงเนี่ยทั้งหมดกี่คนได้
ก็ประมาณ สองพัน กว่าคันนะครับรถต้องมี สองพันสองร้อย ถึง สองพันห้าร้อย คันครับ
หลังจากที่ต้องบอกว่า ทางบริษัทประกันเนี่ยเขาได้ยกเลิกไปแล้วเนี่ย ตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเรากังวลใจ
ครับผม
ในเรื่องของความปลอดภัยแน่นอนว่าทุกวันจะต้องออกบนท้องถนน
ครับ
วันนี้ยังมีความรู้สึกแบบนั้นไหม
ยังกังวลอยู่ครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ทราบผลการเจรจาบริษัทจะช่วยเหลือและคปภ.จะตอบรับช่วยเหลือเรายังไง เราก็ยังยังลุ้นอยู่ว่าเขาจะดูแลเราให้ให้ให้ได้ขนาดไหน
ตอนนี้มีสัญญาณจากทางบริษัทหรือทางในส่วนของทางคปภ.เองไหมครับว่ามีสัญญาณมาว่าน่าจะเป็นผลดีกับทางกลุ่มสามล้อเอง
ไม่มีครับไม่มีไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยฮะก็มีแต่รอนัดหมายวันนี้วันเดียวที่จะมาเจรจากัน
อืม
ครับเราก็เลยได้รวมตัวกันมาทั้งหมด
อืม
ครับก็รอเข้าไปเจรจาเนี่ยครับรอเวลาที่เขาเรียกพวกเราเข้าไปเจรจา
ในความจริงวันนี้ในส่วนของทางคปภ.เองเขาได้นัดหมายมาหรือว่าเรามาทวงถามด้วยตัวเองครับ
คปภ.นัดหมายครับ
อืม
คปภ.ทำทำเรื่องนัดหมายกับบริษัทสตาร์ก็นัดหมายกับทางทีมงานเราทั้งหมด
อืม
พร้อมกันวันนี้
ก็คือทราบว่าวันนี้จะมีในส่วนของทางบริษัทที่ได้ทำประกันไว้แล้วก็ยกเลิกมาทำการพูดคุยด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
มีความคาดหวัง ว่าจะเป็นแบบไหนยังไงบ้าง
เออเราก็คาดหวังให้ทางบริษัทเขาดูแลรับผิดชอบให้จนจบสิ้นอายุกรมธรรม์นะครับหรือไม่ถ้าเขาไม่ไม่รับดำเนินการต่อแล้วก็อยากให้เขาหาบริษัทอื่นมารับโอนถ่ายประกันภัยไว้ทั้งหมด
อืม
โดยที่ว่าประชาชนจะได้ไม่เดือดร้อนครับ
นั่นคือสิ่งที่ต้องการที่จะเรียกร้อง
ใช่ครับ
อืมแล้ววันนี้ในส่วนของทราบหรือยังว่าจะได้มีการพูดคุยกับในส่วนของทางคปภ.คปภ.เป็นท่านไหน
ยังไม่ทราบครับว่าท่านใดจะมาเจรจาให้
คาดหวังว่าจะได้ผลเป็นอย่างดีไหมครับ
ก็คาดหวังครับเพราะว่าทางคปภ.เนี่ยยังไงเขาก็ต้องดูแลช่วยเหลือประชาชนอย่างพวกเราอยู่แล้วเพราะเราเป็นประชาชน ก็คาดหวังถ้าท่านผอ.รับทราบเรื่องก็อยากให้ท่านลงมาช่วยไกล่เกลี่ยและมาช่วยเหลือประชาชน รากหญ้าอย่างพวกผมผู้ผู้ขับขี่รถสำล้อตุกๆนะครับ
อืมณตอนนี้ครับล่าสุดก็คือความเดือดร้อนเรา รู้สึกว่าเราผ่อนคลายขึ้นไปบ้างไหมหรือว่ายัง
ยังเลยครับยังเลยถ้าถ้าถ้า ผลตอบกลับมาเนี่ยยังไม่เป็นผลบวกกับทางเราเนี่ยเราก็ยังไม่สบายใจเพราะมันมีปัญหาเรื่อง เอ่อเงินด้วยครับที่เราต้องไปซื้อประกันภัยใหม่พวกเราเนี่ยเป็นผู้ขับขี่รถสำล้อตุกๆนะครับไม่ได้มีรายได้เยอะเลย มันเดือดร้อนต้องหาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้าทุกวันนะครับ
ก็แสดงว่าวันนี้ที่มาในวันนี้ก็คือยังไม่ได้มี สิ่งใดที่เพียงแต่เราต้องการที่จะคาดหวังว่ามันน่าจะเกิดผลดีแต่ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่ามันน่าจะไปไปในทิศทางที่ดีเลย
ครับผม ใช่ครับ
สิ่งที่เรียกร้องก็คือ ต้องการที่จะให้ทางบริษัทเนี่ยคุ้มครองประกันไปจนสิ้นอายุความ
ครับผม
ก็คือจนหมดประกัน
ครับหวังเพียงเท่านั้นแหละครับ
ตาม อืม
ว่าจนคุ้มครองเราจนหมดสิ้นอายุของกรมธรรม์นั้นๆเราก็จะได้ ไม่ต้องไปหาซื้อบริษัทประกันภัยใหม่
แล้วถ้าในความเป็นจริงแล้วคือหลังจากวันนี้ถ้ามีการไกล่เกลี่ยพูดคุยอะไรกันแล้วไม่ไม่เป็นผล ในสิ่งที่เรียกร้องไม่ได้เราจะดำเนินการแบบไหนอย่างไรต่อไป
เออเราก็คงต้องนัดรวมตัวแล้วปรึกษากันทั้งสี่สหกรณ์นะครับว่าจะว่าจะยังไงกันต่อถ้าจะไปถึงขั้นร้องเรียนที่สำนักนายกรัฐมนตรีก็อาจจะต้องไปรวมตัวกันไปแต่ต้องรวมตัวกันให้เยอะกว่านี้หน่อย
อืม
เขาก็จะได้เห็นความเดือดร้อนของพวกเราว่าเราเดือดร้อนมากเราก็คงต้องนัดรวมตัวพวกผู้ขับขี่รถตุ๊กตุ๊กทุกทุกทุกคันนะครับ อาจจะต้องถึงขั้นไม่ไม่ถึงขั้นปิดถนนแต่ก็อาจจะรถเยอะหน่อย
อืม
การจราจรอาจจะติดขัด
อืม deadline ใกล้จะถึงแล้ววันที่หนึ่งณตอนนี้ มีความรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้กังวลใจมากครับไม่งั้นพวกเราไม่มาเดินทางมาที่นี่รวมตัวหรอกครับ
อืม อ่ะในส่วนของทางพี่เป็นไงบ้าง
ก็เหมือนกันแหละครับ วันนี้ก็มาในนามตัวแทนผู้ประกอบการรถสามล้อเครื่องตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นะครับ แล้วก็ที่ปรึกษาสหกรณ์สามล้อนครหลวงประเทศไทย
อืม
จำกัด แล้วก็ทั้งสี่สหกรณ์สหกรณ์สามล้อรัตนโกสินทร์
อืม อืม
ประเทศไทย แล้วก็สหกรณ์สามล้อกรุงเทพมหานคร แล้วก็ สหกรณ์สามล้อมวลชน
อืม
ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของยกเลิกประกันภัย
อืม
ตัวนี้ครับอยากให้ทางคปภ.รับเรื่องแล้วก็ช่วยเหลือทางผู้ประกอบการแล้วก็สหกรณ์แล้วก็
อืม
ผู้ขับขี่ที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆครับ
อืม
ตามข้อที่ได้ให้ ในรายละเอียดว่าจะยื่นให้คุ้มครองตามกรมธรรม์ให้หมดสัญญากรมธรรม์แล้วก็ โอนถ่ายบริษัทที่รองรับไว้แล้วครับหรือว่ามี เงื่อนไขอีก ก็แล้วแต่ทางคปภ.จะ ช่วยเหลือครับก็คือมาในแนวทางเดียวกันหมดครับวันนี้ขอความช่วยเหลือครับ
อืม
ครับ
มีความในส่วนของเอิดมีความกังวลใจในเรื่องใดบ้าง
กังวลใจมากเลยครับเรื่องประกันภัยเพราะว่าความเสี่ยงเดี๋ยวนี้เมืองไทยเราอ่ะอุบัติเหตุเยอะมากสำคัญสุดคือเรื่องประกันภัยครับ อยากให้คปภ.ดูแลเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดครับเพราะว่า สำล้อเครื่องนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยอยู่แล้วก็อยากให้มามองสำล้อเครื่องตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์เรามั่งครับ
ในมุมมองในส่วนของทางคปภ.เองวันนี้
ครับ
การดำเนินการหรือว่าการดำเนินงาน
ครับ
ในส่วนของทางผู้เสียหายเอง คิดว่าคาดว่าน่าจะเป็นแบบไหนอย่างไร
ครับ
ครับในส่วนของทางคปภ.น่าจะดำเนินการในในรูปลักษณะแบบไหนอย่างไร
ณเวลานี้ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนครับก็วันนี้อยากให้ชัดเจนเลยครับคือไม่อยากให้มีตรงที่ ตัวแทนของสหกรณ์สำล้อรัตนโกสินทร์ท่านเอ่ยมาเมื่อกี้ว่าในเรื่องของผู้ขับขี่ให้รวมตัวหรืออะไรตรงนั้นเราก็ไม่อยากให้มันมีตรงนั้นอยากให้ ทางคปภ.รับเรื่องตรงนี้แล้วก็ให้ชัดเจนตรงนี้นะครับ จะขอบคุณครับ
อยากจะฝากถึงเป็นส่วนในส่วนของทางคปภ.ยังไงบ้าง
ก็นี่แหละครับอยากให้ดูแลแค่ที่ประเด็นสามประเด็นที่ คุยไว้เมื่อกี้เบื้องต้นอยากให้ชัดเจนวันนี้ครับแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ผมกำลังที่ได้หมดอายุนะเขาขอยกเลิกกรรมฐานปียี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดพวกเนี้ยแล้วตอนนี้ขณะเนี้ยเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยโทรแจ้งเคลมก็ไม่ได้มาดำเนินการให้ ยิ่งช่วงดึกๆเนี่ยเกิดเหตุปุ๊บตุ๊กตุ๊กเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยโทรมาไม่ได้เลย ไปกันแล้ว ได้ ไปไปแล้วเมื่อกี้ก็อยู่กรุงเทพไปหมดแล้ว
อ่ะผลเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ได้รับหนังสือยืนยันชี้แจงมาแล้วนะครับบันทึกข้อ บันทึกการชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับ ก็ทางผอ.ท่านก็จะกำชับกับทางบริษัทสตาร์อีกทีหนึ่งแล้วก็จะให้คำตอบวันที่สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับช่วงเช้านะครับ
หลังจากพูดคุยแล้วเรา รับเงื่อนไขได้ไหมครับ
ก็ตอนนี้เราก็รับเงื่อนไขได้ครับเพราะว่าเราก็ต้องรอทางท่าน ไปกำชับกับทางบริษัทสตาร์อีกทีหนึ่ง ก็คิดว่าคงจะได้รับข่าวดีครับ ก็เกิดการ แจ้งเกิดการอุบัติเหตุและแจ้งเคลมประกันภัยนะครับไม่มีเจ้าหน้าที่ออกมาดูแลครับแล้วถ้าออกมาก็ออกมาช้าครับพอโทรไปที่บริษัทแล้วเนี่ยบริษัทก็บอกว่า หยุดทำการบ้างอะไรบ้างครับมันก็เลยติดต่อเจ้าหน้าที่ยาก สมาชิกเองที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ติดต่อทางบริษัทลำบากครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นเลย
ก่อนหน้านั้นไม่เป็นครับ
อืม
นิดนึงครับจริงๆอ่ะบริษัทประกันภัยเนี่ยขนาดโดนคปภ.สั่งปิดธุรกิจ เขายังต้องส่งพนักงานไปดูแล เวลาเกิดอุบัติเหตุแต่นี่ไม่ได้โดนสั่งปิด ยังไม่ส่งพนักงานไปดูแลเคลมเดี๋ยวอีกหน่อยเราถ้ามีเคสอย่างเงี้ย จะให้ทาง ไอ้ผู้ขับขี่ที่โดนกรณีเรื่องอุบัติเหตุทำ หนังสือเป็นเขาเรียก ลงประจำวันไว้ที่สน.ที่เกิดเหตุเป็นหลักฐานไว้ยื่นต่อคปภ.อีกทีครับตรงนี้ครับ